สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะเช้านี้มีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเคลียร์งานกองทุนเงินล้านนะคะ กองทุนหมู่บ้านแล้วก็ รวมทั้งงานแมคโครนะคะ ค่ะแล้วก็งานขายของด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ รู้สึกยินดีนะคะ วันนี้ปป้าแตนแจ้งข่าวมานะคะว่าวันนี้นะคะ วันนี้จะ ค่ะมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะจะเลี้ยงคณะที่ไปช่วยงานป้านะคะที่ นาลุงนะคะ เตรียมงานก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ ค่ะ เลี้ยง ทีมแม่บ้านนะคะ คณะผู้นำแล้วก็ที่ไปร่วมงานนะคะ ก็จะมีสังสรรค์กันนะคะ เล็กน้อยนะคะ ก็ตอนเย็นนะคะ ก็นัดประมาณป้าแตนนัดห้าโมงนะคะแล้วก็จะไปร่วมงานที่นาลุงนะคะ นี่ก็จะแจ้งคณะนางรำนะคะ ทั้งสรศรีแล้วก็ให้น้ำเที่ยงนะคะ ส่วนทางจำปาดงแล้วก็ ดงประแดงนะคะ คุณลุงอาจคุณป้าอาจจะแจ้งไปแล้วนะคะค่ะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้ช่วงเย็นนะคะ อาจจะมี งานนะคะ มีงานกินเลี้ยงนะคะ ที่นาลุงก็ ค่ะ นัดหมายกันนะคะ ส่วนวันนี้นี่ก็จะเคลียร์งานกองทุนนะคะ งานกองทุนก่อนให้เสร็จก่อนค่ะแล้วก็จะนี่ก็จะเคลียร์งานกองทุนนะคะของ งานไมโครด้วยนะคะ สอง ยางดิน จำปาดงเนาะ กี่รถนะคะ ไปยี่สิบสองทับสิบสองทับหกเจ็ดนะคะก็จะเคลียร์งานไว้นะคะ ที่เราลงดินนะคะสาม นาลุงเนาะสามรถ จำปาดงนี่ จะเป็นวันพรุ่งนี้ประมาณ ก็ กด อัน ยี่สิบสามคค หกเจ็ดนะคะ หนึ่ง ตัวอย่างนี้ ค่ะวันนี้จะเคลียร์งานให้เสร็จนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานไมโครนะ ช่วงเช้านะคะ ก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าช่วงช่วงเช้าก็จะเคลียร์เงินกองทุนก่อน งานกองทุนทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็มี ทั้งหมดกองทุนมีเก้าสิบห้ารายนะคะ สมาชิกที่กู้เงินไปนะคะ กองทุน เก้าสิบห้ารายนะคะ รวมต้นแล้วก็สองล้านแปดแสนนะคะ รวมทั้งดอกก็จะประมาณสามล้านกว่านะคะอันนี้ก็ เก็บได้แล้วห้าสิบเอ็ดรายนะคะ ห้าสิบเอ็ดรายก็คงเหลือจะประมาณสี่สิบกว่ารายนะคะ เหลือประมาณสี่สิบสี่ไร่นะคะของวันนี้นะคะนี่ก็จะเร่งให้เสร็จนะคะ เร่งให้เสร็จนะ งานดินนะคะแล้วก็จะมาดูงานดินนะคะ งานกองทุนเนาะ อันนี้ค่าปุ๋ยเนาะ สองพันแปดร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าสิบบาทนะคะค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยค่ะ ต่อ กันลืมนะคะนี่ก็จะเขียนไว้นะ มีกี่คนเนาะ การสามัคคีนะคะ ค่าปุ๋ย สองพันแปดร้อยห้าสิบบาท อ่ะ นี่ค่ะกันลืมนะคะ นี่เป็นเงินล้านเนาะ เงินกองทุนเนาะ อันนี้ก็จะเคลียร์งานเรียบร้อยนะคะก็จะไปขายสบู่นะคะที่ ศาลานะคะจะฝากน้องขายนะคะ อย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดังนะ
เดี๋ยวอย่าฟัง
เอ้า อะไรร่วง ร่วง ร่วง
อืมอย่าว่าเป็น
อืม หนาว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 
เห็นไหม
อืม นกแก้วก็มาด้วยวันนี้ นกแก้วชื่อว่าอะไรนะ น้องอะไรนะ หืมนกแก้วชื่อว่าน้องอะไร หืมน้องอะไรนะ หนาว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  อากาศหนาวมาก อืม อืมก็มาขายของที่ห้าแยกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีสินค้านะคะก็มาวางให้คนรู้จักนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็วางทุกวันนะคะ วางไว้แล้วก็ ฝากน้องมากนะคะ บางทีก็ยายมาขายให้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะมีตลาดนะคะ วันนี้นี่จะพามาชมตลาดน้อยนะคะ ตลาดเล็กนะคะ จะมี หลายอย่างนะคะ โอ้ยคุณนายซื้ออะไรเนาะเนี่ย ซื้อรองเท้านะคะ ก็จะมีรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้านะคะ ค่ะ ถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาก็เชิญได้นะคะ ที่ห้าแยกสรศรีนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ ก็มีสินค้าหลายอย่างนะคะมาให้ชมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แวะอุดหนุนได้นะคะ ที่ร้านค้าชุมชนนะคะ ติดร้านค้าชุมชนของสรศรีเรานะคะ อันนี้ยังยังไม่เสร็จนะคะฝั่งนี้ เฮ้ย มีเสื้อแขนยาวด้วยนะคะ ของน้องโนนะคะน้องโนตัวเท่าไหร่เนี่ยเสื้อเนี่ย
สองร้อยค่ะ
ค่ะ ไม่แพงนะคะ ตัวละ สองร้อยเดี๋ยวนี้จะพาไปชมนะคะ โอ้แต่ว่าสีขาวสวยนะคะ ตัวละสองร้อยบาทเองนะคะ แต่ว่าสีนี้สวย ค่ะ ค่ะ ก็เชิญมาแวะได้นะคะ ที่ตลาดนะคะสองห้าแยกสรศรีเรานะคะ วันนี้นะคะ มีตลาดด้วยนะคะ แล้วค่ะ โอ้ยแต่เช้าเชียวนะคะ วันนี้แต่เช้าแต่เช้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ ค่ะ แล้วตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นก็จะ ไปร่วมงานที่นาคุณลุงนะคะ เดี๋ยวก็นี่จะอัปเดตให้ชมอีกทีนึงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ